ใครชอบดูซีรีส์เกาหลียกมือขึ้นครับค่ะ เดากันสิครับว่าเมนูที่เขาเพิ่งกินกันอยู่เมื่อกี้เนี่ยเขาเรียกว่าเมนูชื่อว่าอะไร สวัสดีครับลุงน้ำทำครัวกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับเมนูอาหารทำกันง่ายๆแล้วก็ทานกันได้อร่อยๆและต้องขอขอบคุณป.เจริญฟาร์มฟาร์มสตอรี่แล้วก็อาควาช็อปครับที่ร่วมสนับสนุนรายการนำสาระดีๆเมนูดีๆมาแบ่งปันให้กัน ใครชอบดูซีรีส์เกาหลีไหมครับหรือว่าติดซีรีส์เกาหลีมั้งหรือเปล่ายกมือขึ้นครับ ค่ะเราไปกันได้ ผมก็ชอบซีรีส์เกาหลีดูบ่อยเลยทีเดียวนะครับ อย่างหนึ่งที่เวลาเราดูซีรีส์เกาหลีเนี่ยผมชอบดูทั้ง แบบที่ ร่วมสมัยแล้วก็ย้อนยุคอะไรนะครับโดยเฉพาะไอ้ร่วมสมัยเนี่ยเราก็จะได้เห็นวัฒนธรรมการอยู่การกินของเขาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
See ya.
Uh, mm.
Good, right? Cheers.
ใครทราบไหมครับว่าเมนูที่เขากินกันเมื่อกี้เนี่ยเรียกว่าอะไร อยากจะรู้ไหมครับก็เดี๋ยวเราจะมาลองทำเมนูนี้กันอย่าเพิ่งรีบไปไหนสักครู่กลับมาครับ หลายทีเลยทีเดียวนะครับเวลาเราดูซีรีส์เกาหลีเสร็จเรียบร้อยเนี่ยนึกอยากจะไปกินโซจูแบบอยากไปซื้อโซจูมากินกับไก่ทอดมากเลยนะครับหลายเรื่องเลยทีเดียวสังเกตไหมครับว่าเรื่องไหนเรื่องไหนเนี่ยที่มันเป็นแบบร่วมสมัยเนี่ยเดี๋ยวก็จะต้องมีโซจูไปกินกับไก่ทอดอยู่เรื่อยเลยทีเดียวนะครับเห็นแล้วก็ สัญญากับตัวเองว่าคราวหน้าถ้าไปเกาหลีเนี่ยจะต้องไปนั่งกินโซจูแล้วก็สั่งไก่ทอดมากิน อยากจะรู้ว่ามันได้รสได้ชาติอย่างที่เขากินในหนังหรือเปล่านะครับ ล่าสุดเพิ่งดูซีรีส์เกาหลีไปครับสดๆร้อนๆเลยแต่อันนี้เขาไม่ได้กินไก่ทอดกับโซจูตัวนางเอกเนี่ยเขามานั่งทำมันนี่กินในบ้านเลยครับก็ดูเป็นอาหารเหมือนประเภท น่าจะเป็นเหมือนพวกประเภทเรียกน้ำย่อยอะไรประเภทนี้นะครับหน้าตาน่ากินเลยทีเดียว
Now adding some seafood. More?
Yeah.
Uh,
Whoa.
whoa.
That Pajeon is so thick.
See ya.
Uh, mm.
How is it?
Mmm.
Is it good?
Go ahead.
Mmm. Mmm.
เป็นไงครับ <laughs> มันน่ากินไหมล่ะเจ้าเมนูที่ว่าเนี่ยเขาเรียกว่า Pajeon นะครับก็คิดว่าออกเสียงถูกนะครับเราก็ออกเสียงไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่แต่ก็อะไรประมาณนี้แล้วกันนะครับ Pajeon อะไรเงี้ยหรือถ้าจะเรียกกันง่ายๆก็เรียกว่าแพนเค้กเกาหลีก็ได้นะครับก็เป็นดูวิธีทำแล้วก็น่าจะง่ายดีเห็นแล้วก็นึกอยากกินขึ้นมา ก็เลยว่าวันนี้เราจะมาลองทำกันดูนะครับจริงๆเมนูนี้ก็ไม่เคยทำมาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยว่าไปแล้วก็เป็นครั้งแรกเหมือนกัน เรามาลุ้นกันดีกว่าว่าเราจะทำเมนูที่ว่านี้ได้เหมือนเขาหรือเปล่า เมนูวันนี้เรามาทำแพนเค้กเกาหลีครับ หรือว่าที่เขาเรียกว่า Pajeon Pajeon อะไรสักอย่างประมาณนั้นนะครับ ก่อนจะไปสาระเมนูอาหารทำกันง่ายๆ แล้วก็ทิปดีๆ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อวันหน้ามีคลิปใหม่ๆ จะได้เตือนกันด้วย เรามาเริ่มดูองค์ประกอบแบบของเรานะครับ ของเมนูที่เรียกว่า Pajeon กันเลยครับ หรือว่าแพนเค้กเกาหลีนั่นเอง อย่างแรกเลยนะครับ ก็เนื้อปลาครับ วันนี้ใช้เป็นเนื้อปลาทับทิม หนึ่งตัวนะครับ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆกันนะครับ แต่สำหรับใครที่อยากจะใช้เป็นเนื้ออย่างอื่นก็ได้นะครับ เป็นแบบว่าประเภททะเลจะกุ้งหอยปูปลา ปลาหมึกหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่หรือว่าแม้กระทั่งหมูก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่ารายการนี้ ฟาร์มปลาก็เป็นสปอนเซอร์ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้เนื้อปลาที่เขาขายด้วยนะครับ ส่วนต่อไปนะครับที่จะเป็นแป้งทำเป็นเนื้อแพนเค้กเนี่ยเราก็ใช้แป้งสองอย่างแล้วกันนะครับ เป็นแป้งข้าวโพดสักประมาณหนึ่งถ้วยตวงนะครับ แล้วก็แป้งแบบประเภทแป้งทอดกรอบนะครับ อีกประมาณสักครึ่งถ้วยแล้วกัน ผสมน้ำอีกสักแก้วหนึ่งนะครับ ถ้าข้นไปก็เติมน้ำเยอะหน่อย แต่ถ้าว่ามันไม่ค่อยข้นเท่าไหร่ก็โอเคแล้วนะครับ ดูสัดส่วนแล้วกัน แล้วก็เพิ่มเพิ่มรสชาตินะครับ ก็ใส่ผงปรุงรสประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ยังมีเกลืออีกประมาณสักครึ่งช้อนชานะครับ ผสมเข้าไปเลย ตัวเนื้อแป้งมันก็จะได้อร่อยด้วยนะครับ นอกจากเนื้อแป้งแล้วนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่เห็นในคลิปก็คือตัวต้นหอมนะครับ ก็ผมไม่รู้ว่าเขาใช้ต้นหอมพิเศษอะไรหรือเปล่า แต่ว่าใช้ต้นหอมปกติของเราก็น่าจะได้นะครับ ต้นใหญ่ดีเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาตัดให้มันเข้ากับพอดีกับกระทะก็น่าจะดีนะครับ แล้วก็มีไข่ไก่ครับ เดี๋ยวก็ตีตีตีแล้วก็มาราดด้วยเช่นกัน ก็เห็นเขาทำนะครับ แล้วก็ยังมีผมกะว่าเติมพริกสักหน่อยแล้วกัน เพื่อที่ว่ารสชาติมันจะได้แบบไทยๆหน่อย มีความอร่อยอร่อยยิ่งขึ้นนะครับ เรามาดูส่วนสุดท้ายครับ ส่วนที่จะทำเป็นน้ำจิ้มตัวแพนเค้กของเราครับ ในส่วนนี้ก็เพิ่มเติมเข้ามานะครับ เพื่อที่จะได้เป็นน้ำจิ้มอร่อยๆสำหรับแพนเค้กของเรา ก็มีตัว soy sauce ครับ หรือซีอิ๊ว ก็ใช้เป็นซีอิ๊วของเกาหลีแล้วกันนะครับ แล้วก็มี apple vinegar ครับ ประมาณว่าน้ำส้มสายชูแบบประเภทใส่เป็นกลิ่นแอปเปิลนะครับของเกาหลีเช่นกัน แล้วก็เป็นผงพริกเกาหลีนะครับ งาขาวนะครับ เพื่อที่เอามาผสมกันทั้งหมด แล้วก็อย่างอย่างหนึ่งก็คือ เดี๋ยวเราจะมาซอยพวกต้นหอมนะครับ ต้นหอมเนี่ยต้นหอมซอยใส่เข้าไปด้วย เพื่อเป็นน้ำจิ้มของมัน ดังนั้นทุกอย่างพร้อมเรียบร้อยแล้ว เรามาเตรียมซอยเนื้อปลากันก่อนได้เลยครับ อ่ะ มาจัดการซอยเนื้อปลาครับ เอาเป็นชิ้นเล็กๆแล้วกันตามที่เราอยากจะได้นะครับ ไม่ต้องชิ้นใหญ่มากนะ ก็เดี๋ยวลองกะซอยประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็คิดว่าหนึ่งแพนเค้กน่าจะใช้พอดี เก็บเนื้อปลาไว้ก่อนครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเตรียมหั่นต้นหอมแล้วก็พริกครับ สำหรับต้นหอมนะครับ เราก็ลองดูว่ากระทะเราประมาณไหน แล้วเราก็ซอยประมาณนั้นนะ อ่ะ ไม่ได้ไม่ให้มันยาวเกินไปนะครับ ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วกัน อีกส่วนหนึ่งก็เอาไว้ซอยใส่ ตัวตัวน้ำจิ้มของเรา เตรียมต้นหอมเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาเตรียมเนื้อแป้งกันครับ สำหรับเจ้าตัวเนื้อแป้งนะครับเราก็จัดการใส่ได้เลย แป้ง ทั้งแป้งข้าวโพด แล้วก็แป้งทอดกรอบนะครับผสมด้วยกัน ใส่เกลือครับผสมเกลือเข้าไป แล้วก็ ผงปรุงรสนะครับ จะได้แป้งจะได้มีรสชาติอร่อยอร่อยหน่อยครับหลังจากนั้นก็คลุกเคล้าทุกอย่างครับเข้าด้วยกันมันจะได้เข้าเนื้อกันหน่อยผสมเรียบร้อยแล้วก็เติมน้ำครับนี่ก่อนแล้วกันเดี๋ยวดูซิว่ามันจะเหลวไปไหมหรือข้นไปไหมนะครับเพราะว่ามันจริงๆมันก็ไม่ควรข้นเกินไป อ่ามันควรจะอย่างนั้นมันควรจะมีความหนืดมือบ้างนะครับ อ่าตอนนี้แป้งได้เรียบร้อยแล้วนะครับเก็บแป้งไว้ก่อน วางแป้งไว้แล้วก็เรามาตีไข่ครับ แป้งเรียบร้อยไข่เรียบร้อยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งที่จะต้องเตรียมก็คือตัวน้ำจิ้มครับ มาทำน้ำจิ้มกันนะครับก็ซอยซอสนี่สองช้อนโต๊ะมั้งเนี่ยใส่เข้าไปเลยเต็มเต็มแล้วก็ตามด้วย apple vinegar นะครับอืม แล้วก็ยังมีพริกพริก เกาหลีใส่เข้าไปหน่อย ต้นหอมซอยนะครับต้นหอมซอยที่เราซอยไว้เมื่อกี้แล้วก็สุดท้ายงาครับ อืม โรยไว้สวยๆได้น้ำจิ้มเรียบร้อยแล้วต่อไปมาลุ้นกันครับว่าแพนเค้กของเราหน้าตาจะเป็นยังไงลงน้ำมันไว้ประมาณหนึ่งแล้วกัน น้ำมันเริ่มร้อนยัง ยังไม่ร้อนเท่าไหร่ เร่งไฟนิดนึง โอเคครับแล้วก็เอาตัวนี่ คลุกๆลงมาเลย สลับด้านอย่างนี้ก็ได้ เสร็จเรียบร้อย น้ำมันมันเริ่มร้อนเราก็เอานี่ลงได้เลย <laughs> ลุ้นกันดูครับว่าจะได้ไหม จะได้อย่างในหนังไหม เสร็จแล้วเราก็เอาแป้ง แป้งผสมกับปลา เนื้อปลา <coughs> ชุบเนื้อปลาไปด้วย ถ้าแป้งเยอะหน่อยมันก็จะได้เป็นแผ่นเยอะหน่อยเนาะ เหมือนทำหอยทอดบ้านเราเลยป่ะอารมณ์ เดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวรู้กันมันลุ้นลุ้นลุ้น นี่อารมณ์ลุ้นทั้งนั้นเลย อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาเนื้อปลาครับ เนื้อปลา วางด้านบน ปล่อยมันทอดไปเรื่อยๆเนาะ ปล่อยมันทอดไปเรื่อยๆ แพนเค้กเนื้อปลา ให้กลิ่นเริ่มหอมนะว่าไป กลิ่นเริ่มใช้ได้ อ่ะพริกพริกพริกเอาพริกลง พริกวางนี่ ทั่วทั่วทั่ว ใครคิดว่ามันจะดีใครคิดว่ามันจะเละเรามาทายกันดีกว่า เห็นข้าวไข่ใช่ไหม เอาไข่ลงข้างบน ก็ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ไฟแรงมากนะครับปล่อยให้มันแบบเหมือนกับคลุกไปเรื่อยๆมันก็เริ่มเป็นชิ้นแล้วนะ มันก็เริ่มเป็นชิ้นแล้วนะเออ ไหนดูซิ ถ้าเรา ปึ๊บด้านนี้กับด้านนี้แล้วเราจะ ตวัดมาได้ไหม ลุ้นนะลุ้นนะหนึ่งสอง โอ้ โห เฮ้ยเฮ้ย เป็นรูปเป็นร่างฮะ เออ พอใช้ได้พอใช้ได้อืมแต่ว่าดูตรงนี้มันยังไม่ค่อยกรอบอย่างเงี้ยเดี๋ยวอีกพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวเอาอีกรอบหนึ่งให้มันกรอบขึ้น เออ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 ประมาณนี้ประมาณนี้ ผมว่าได้แล้วนะครับเราก็เอาออกจากกระทะ มาใส่จานได้เลยนี่ ว่ายังไงล่ะวาลา เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Pajeon แพนเค้กเกาหลีของเราก็เดี๋ยวเราผ่าเป็นชิ้นๆได้เลยแล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มโอ้ อืม มันมีความกรอบไอตัวแป้งพอเราผสมมันนั่นเข้าไปอ่ะ มันก็ได้ได้ได้อยู่นะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยวันนี้ได้ลองทำเมนูแปลกๆกันดูนะครับ Pajeon แพนเค้กเกาหลีก็ครั้งแรกออกมาได้ขนาดนี้ก็ผมว่า น่าภูมิใจตัวเองเหมือนกัน <laughs> อย่าลืมนะครับถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์กันด้วยแล้วก็ถ้าหากว่าชอบกันจริงๆมอบหัวใจให้กันด้วยก็ยิ่งดีนะครับเป็นการสนับสนุนรายการด้วยนะครับ และต้องขอขอบคุณ ป.เจริญฟาร์มฟาร์มสตอรี่แล้วก็อาควาช็อปครับที่ร่วมสนับสนุนรายการนำสาระดีๆเมนูดีๆสำคัญที่สุดพันธุ์ปลาดีๆมาให้เกษตรกรไทยนะครับ ฟาร์มปลาที่ไหนนะครับอยากได้พันธุ์ปลาเลี้ยงง่ายโตไวกำไรดีติดต่อเข้ามาได้นะครับสำหรับ ป.เจริญฟาร์มก็มีพันธุ์ปลาหลากหลายให้ท่านเลือกนะครับแล้วก็ยังให้คำปรึกษาการแนะนำการเลี้ยงปลาเป็นอย่างดีติดต่อเข้ามาได้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกท่านมีความสุขและก็สุขภาพดีลุงน้ำทำครัวสวัสดีครับ